สบายดีสวัสดีครับพ่อพอ,พอ,พอกับบ่าวจนนีกแล้วพี่น้องหน้าตาดีมีน่าให,ใ,หให้กินแซ่บืัอนี้ก็มาฮอดบ้านนี่นก็คือของฝากเลยพี่น้องนี่นก็คือของฝากพี่น้องนี่นคือข้าวต้มปาข้าวต้มปาดไปคธอกินบอของแซ่บข้าแคบวันนี้ก็ว่าค่อยๆจกินน้อยเด้อเพราะว่าอันเจ็บปากพี่น้องไปตุมเส็บปากกันนีก็คือมัม เซ็ตม,มากเลกินขา้าวพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังก,กินขา้าวแล้วกาศนั่งสิทอดนั่งไปคยกินบ่นี่ไงเด็กก็ยุ่งเงินบ่าวจอนี่น้องทรายสบายดีป่ะลุงเมตินสบายดีป่ะลุงไหมอายพี่น้องอายอายเขินปากเว้าอันนี้กะน้องอีกคนนึง,นงพี่น้องสบายดีเลยไหมเอ๋ ในากาแม่สบายดียกมือสบายดีเนี่ยก็ย,ยังอายอยู่พี่น้องมันเอินอันอายกล้องเคยกล้องอยู่เอ๊ะเลยกินมินิแมทอาคนแรกจะไม่โดนนแล้ว,วนะแต่ม,มือเซฟแล้วเนาะพี่น้องเสื้อไอแม่ใส่กะเป็นหุบดาวจันนี่เลยฮ่าฮาฮ่ดาวจันนี่พอดีเด้อพี่น้องยังค้างหม้อแลอ้วเราจะไปทำก๋วก็ตีได้ทอดอันเลยจะมี มัมล้วกาหนังพีนงนนนน่น้องทอดกินข้าวเพื่อนอยากกินข้าวแห้งแหงวยากินข้าวแต่สวยคนเดียวพี่น้องอ่ะทอดเอะตอนนี้ก็จะให้อันน้องทอดเด้อข้าวครัวคนใหม่พี่นอ้องข้าวจำแจียวละเอียดเจียคือกลับพี่น้องอเตรียมทอดเด้อบ่มีอันดอกไฟพี่น้องมือจะน้อยเพิ่อแพทเอา วอค่อยๆจักหน่อยประจุนี้กัเจ็บคอพี่น้องเลยสุกกระเดอพี่น้องวันนี้กัดตักได้ห้อยเลยตือน้ำมันน้ำมันแห้งเลยเคืองซีหอนงพี่น้องเอ้ยจนเทียนทุ่มหนึ่งสองทุ่มจนดึกพี่น้องคือสซห้อนึงนะจนสีห้อทุ่มหนึ่งเลยจนที่เราเสียงค่คอยๆกับขอโทษขออภัยเจ้พี่น้องเพราะว่าเจ็บปากพี่น้องเลย นี่พี่น้องทอดหนังแล้วกับมันพี่น้องไปเคยกินมันบ่ตัวนี้มากมากนำ้ำมันขอนแก่นกระแทบแสบเ,เคยไปกินทีนพี่น้องอันนี้มันอันทาแคกพี่น้องสบายดีเป็นอ้อวงเย็นนึงเดยดะสบายดีมาด้วกินข้าวมาด้วพี่น้องกินข้าวก็ครอบครัว,วกับไม่ใช่ไหละแล้วกับพ่อนีบขามากินมได้ ขาวดไน้องสามได้้แพูดสายเพ้หิงคนเดียวอกับเจ็บขาขาอว,ว้เยี่ยวเมือเืินี่าพี่น้องบังบรรยากาศรอบๆเงินตัวนี้เป็น,ออน,น,ย,ปนยังไงค สิผ่ายเป็นงสวนป่วยะนีปลูกปลาไว้มาตาแล้วต้องปีต้องตายแต่จะคินห้อนแล้วพม่นนองเจ็ดห่ดินแค่ปะชหมื่กว่า Mam đẹp đẹp nhỏ. không tèo tèo, mam không tèo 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 đẹp กลองยูป็น้องในสายก้กาว่าวก้าว่าเอฟซีบอกว่าเมื่อบ้านไทยอันดีบียวบ้านเบิ้งเลยตอนนี้เดี๋ยวมื่ออื่นเดอ้อเ้ยมหอดคำอ, <c oughs> อ,อคน่งหนึ่งน่งหน่งน่งหร่ kìm răng giờ tôi mâm mà kìm mâm tôi, tôi đi mắc mặt mừng nha ตางกับพันไน้องตังกับพันเก็บเกีสยวท่้ทางจะใช้ชีวิตในประจำวันนในอัมนมาวน,นี้ให้เบิกดอกห,ห,าดหาปลาหาปลาใช่ไหมรขาส่วนตัตก็เด๋ยวปลาลองจะพยายามซอนข้าวปลาข้าวปราลอได้คนน่นะข้าวปลาบดอนคนบนโตก็ได้ตัปลาได้กระป๋า nó có sau. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เรอยาบงบยางบงกนนองกวานงบิ้งอบอาอบ้านน้ำนี่ใบานน้ำเหอบ้านบอกเขเ้าบาน้ำเด้อเสียงคอยยังไงพี่น้องก็เจ็บปากปากเป็นตุ้มเครื่องพันจะเจ็บปากขออน อิมาอมาแล้วพี่น้องน้องตายสองคนอิมมแล้วจะเป็นง่อยใช่่ะจเดือดกระดพ่็อน้องเน้อยน้องเออเด,ดกดระดมันนี่แลว้นวนคเดียวเอฟซีบกว่าสกินไปแล้ววท่าน <c ười> ย alive, ินมเลยไหมมาเป็นี่แล้วเปล่ามเกือบึงฮะอูสาวล่อยูมเนสาวล่เพิกระหมาอยางเง้

ังกันงียบๆอาเี่ยเทากับบุคลาล์เราต้องเป็นคำน้อยนงอยจย้อยย้อยกับดูก็ได้กัจะแบแงให้ได้เงนยนี่แ่งให้เมืนอวานบุคลาลรถถังมื่อนีนบุคลาล ตัวเงี้ยนะได้ผกวาันกรเล่เนตเงียนะกันองกาใครวะจะเปิดตัเงีนยละวลันจั okay. เนเข็ดเนี่ okay. นี่กับบุตรได้คุคิปที่น้องว่านำรถมาจากหัวค่ำเมื่อวานนี่ก็บระบบลงคลิปผมไม่ลงคลิปค่ับเมื่อวานลงคลิปเราลืมเปิดสาธารณะพี่น้องก็เลยมาเปิดบันทำเพื่อนย้อนตัเลยบมวุงพี่น้องจะเริ่มจะเริ่มจะช่วยอาจจะเ่มดันดันมบัต่นี่เด้อเพราะว่าผุมีคลิปลงกัาอยูทูปเราสิบบนยิงให้คลิปกับสิบบคุ้มที่น้องยืงไม่ยอมเหรอไม ว้าฮึฮึฮึมาถึงมตมิแล้วแมงมาถึงไครับไม่เลยเอ้าฮึมาหยิบเลยมั้ง เรื่องขอพักมันใกล้ไปทีนี่เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในการเพียงให้บ้านตี่นี่เด้อแล้วกครอบครัวนั่นงพี่น้องเออแต่ามายู่งในครอบครัวแล้วประเทศไบรรยากาศไทยอีย่างอายุการชมาหากินของชีวิตประจำวันนี่แหละสบายดีพี่น้องส